ดีค่ะ
มีอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้คือไม่ใช่อันนั้นอีกแล้วนะคะ
เฮ้ย
คือนี่คือร้านค้าใช่ไหมคะ
ใช่แต่ของเราเราจะไม่ใส่ปลาหมึกค่ะ นี่ค่ะ อยากใส่อันเนี้ยค่ะ
นี่ร้านค้า
เดี๋ยวไปไอ้นี่ทิ้งก่อนดีกว่า
อยากไปสระว่ายน้ำอะไปได้ไหมคะ
ไหนวะสระว่ายน้ำ
ก็ตอนแรกยังไปได้อยู่เลยอะ
เราไม่อยากใส่หมวกปลาหมึกอ่ะ
แล้วทำไงอะ
เออแล้วทำไงวะ
ยายยังไม่มาเหรอลูก
ยายไปนั่นแหละค่ะ
ยายพรุ่งนี้ยายจะไปงานศพเขา
เงียบๆหน่อยนะคะ หนูมี อะไรที่ต้องทำงาน เฮ้ย เฮ้ย มันใส่รวมกันว่ะ เราต้องไปไอ้นั่นทิ้ง
ไอ้แกไอ้แก อีกไม่มันมีวินาทีอะแกเห็นปะ
เฮ้
เออนั่นแหละ นะ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เราต้องเป็นตัวสีนี้เลย มันจะเก๋ไก่เลย อ้าว
โอ้โห ไม่ใส่กางเกงเหรอคะ
เออกางเกงหาย เฮ้ย อะไรอะ
ใส่กางเกงอย่างนี้ กางเกงอย่างนี้
เราจะเราจะเอาอันนี้ทิ้งยังไงอะ นี้อะไร
วี ไอ พี ค่ะ
เฮ้ย เห็นห้องในไหม
เห็น
โอ๊ย
คือดิฉันเข้าไม่ได้ เป็นชีเปลือยค่ะ ชีเปลือย
ฮะ
เป็นแล้ว
คืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เขาให้ทำเอ้ย เขาให้เราทำอะไรเนี่ย เอ้า เอ้าใครวะเนี่ย
ก็ตัวเราละมั้ง
นี่ตัวเราเหรอ
เฮ้ย นี่อยู่ใน นางแบบ
<laughs> แล้วดูเราใส่ชุดน่าเกลียดจะตาย
นางแบบ นางแบบ ไม่ไม่ไม่หมายถึงตัวคนอื่น ตัวคนอื่น
โอ้โห
แหมคุณนี่ใส่แต่หนวดปลาหมึกน่าเกลียดอ่ะไม่ใส่กางเกงอีก
บังคับได้เลยเหรอ ตัวเราอยู่ไหนวะ ของถ่ายตัวเราวัดกาก อาจจะ โอ้โห มีแต่คนโชว์ท่านี้ให้ กินน้ำโชว์แล้วเอาเอา เอาเอาเอา แย่แล้ว ตัวเราอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาเอา เอาทำไมเดินอยู่กับที่คะ
โยแรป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 โยโอโอโยโอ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 โยโอโยโอโยโอโย
ตัวเราวะ อย่าลืม
โอโอ โอโอ โอโอโยโอโอโอเฮ้
เอา
แต่
มันเป็นอะไรกันเนี่ย หมุนได้อย่างเดียว เอาเอา เอาเอาคนเป็นอะไรกันเนี่ย
ขอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เอาวันนี้ว่าเรา อาจจะเกมแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ใส่ชุดแล้วสวยๆ
เราจะใส่นะ เย่ใส่ได้แล้ว
อืมหูกระต่าย ชุดชุดชุด
เออชุด เฮ้ยนี่เป็น
นูน
ต้องทำเอวให้ดีก่อนเว้ยแล้วค่อยใส่ชุด ชุดอะไรดีอะ เฮ้ย เอาแซ็กซี่ในจี้ดีกว่า โอ้โหตัวเธอ สวยเนาะ แล้วก็ใส่ กางเกงเหรอ
อืม แล้วให้เหมาะเหมาะ
เหมาะอะ
ไม่เหมาะเลย ไม่อะ น่าเกลียดอ่ะ
แล้วจะเอาทิ้งยังไงอ่ะ เนี่ย
ก็เปลี่ยนไง
เปลี่ยนมันก็เข้าซ้ำกันอ่ะอุ๊ยเธอ
ซ้ำไม่เป็นไร
เออ อะไรอะ
อันนี้ของผู้ชายเหรอ
เออเรื่องของผู้ชาย เฮ้ย ชุดนี้ดิ อุ้ยสวย
อุ้ยสวย เวลาแข่ง
<laughs>
นี่เห็นไหมแต่งชุดสวยก็ได้แข่งเองแหละเธอ แล้วเราอยู่ไหน
เออเราอยู่ไหน คนนี้แต่งตัวสไตล์อะไรเนี่ย
คาวบอย
เรามีขนมมากินด้วยนะคะ ฟังนะคะ
คาวบอยค่ะ คนนี้คาวบอยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
cowgirl ค่ะ cowgirl กินก่อน
เฮ้ยทำไมตัวเราเป็นอย่างนี้วะ
อ่ะ ไม่รู้เลย
ไอตัวเราปะเนี่ย
ก็ตัวแกอะ
เหรอ
ชุดทับอะ
โอ้ยน่าเกลียดแหละตัวเรา
หืมคุณนี้
สวย
ลูกทุ่งแสงตะวันเหรอคะ นี่ไง
ฮะ
ตัวเรา
เออ
ออกมาแล้ว น้องกระต่ายสุดแซ่บ ผู้แห่มากรองออกมาสิคะผู้แห่มากรอง แฮทแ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 ทคนนี้
ไข่วะเนี่ย ทีย่าเราก็ดูดีว่ะ
เอ่อของเราคือเออ
แล้วเราอยู่ไหน
The สุดแซ่บ The Superstar
นี่ไงเราอยู่ตรงนั้น ยังจะไม่โชว์ตัวอีกเหรอที่เธอเราเหรอ เออ
สวยอยากให้สวยกว่าใครอีก
วัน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 
แรงตัวแรงตัว
เอ้า เราแพ้เหรอ เอ้า เอ้าเราเกิดใหม่
ตกบันไดเหรอ
เอ้า นี่อะไรวะ เฮ้ย สัตว์เลี้ยง เอาอะไรดีอะ
เอาบอกอื่นก็ได้ เออเรามนุษย์ เรากระต่ายเออเรากระต่าย
ไม่ได้ไม่มีตังค์ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงที่เราประกวด เฮ้ยอะไรที่สามเว้ย อะไรที่สามโอ้
ไอ้นู่นเด็กไอ้เด็กคาวบอยได้ที่โล
ย
แม่ไม่กลับที่เหรอ
เออเงียบๆค่ะ ยังไม่กลับค่ะ เฮ้ยเราได้ที่สามอ้าย
ตัวฉันอ่ะ
อะ
<laughs>
อ้าย
เร็วรีบไปใส่เสื้อผ้า
เฮ้ยมาแล้ว นี่เราได้ที่สามอันนี้เราจะทำได้ที่หนึ่งเลย
มามึงจะกินอะไร
เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เออเงียบๆค่ะหนูกินหมูทอดก็ได้ค่ะ
เออขอโทษนะคะมันสั่นนิดนึง คือเรา
เอาอะไรดีคะ
กำลังหยิบรี ถ้าอยากให้ได้ที่หนึ่งหรือที่เท่าไหร่นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ อืม
อันนี้เนาะ นี่ไงสวย เนาะ
อืมเกี่ยวกับดอกไม้อ่ะ
หุ่นเราเอาแบบไหน
สวยอ่ะ
เหมือนเดิมไหม
อืม
เหมือนเดิมขามันใหญ่เกินไป ฮะ ฮะ นี่คือบลัคใช่ไหม ไอ้นี่มันผู้ชายหรือเปล่าวะ
เนี่ยผู้ชาย
นี่เว้ย เอาชุดแบบไหนดีอะ เอาแบบเป็นชุดดีกว่า ไม่เอาแบบเป็นเสื้อเอาเป็นชุดเลย ฮีนี่ของเราต้องใส่ชุดแบบนี้เว้ย เหมาะกับดอกไม้ที่สุด อ่ะทำไมบั๊กอ่ะ เฮ้ย ชุดหนูอ่ะ อ่ะบั๊กบั๊กถ้างั้นเราก็ใส่ชุด
ยี่สิบวินาที
ชุดอะไร
เฮ้ยชุดนู้นดิ
เฮ้ยมันบั๊กว่ะ
ชุดนู้นน่ะน่ารัก
ไม่ นี่ได้แล้ว
เจ็ดเออ หก สามสองหนึ่งศูนย์
อุ้ยอ่ะมีนี่ด้วยอ่ะ มีทรงผม
มีอะไร
อุ้ย โหยประกวดเร็วเกินไปป่ะเธอ
ก็มีเวลาตั้งเยอะ